ไปยายมานี่จะดูลายมือให้วะล่ะ
เอิ้นเจ้าไป
เออ
เบิ่งลายมือให้เลย
ยื่นมือไปหาเขาดูเขาก็ท่วงเลย
ท่วงว่า
ยายเนี่ยกำลังมีโชคมีลาภ ก็เลยหาซื้อข้าวเหนียวมาใส่กล่องมาพร้อมเลย
ซื้อมาอย่าง
เอาไปกินก็ลาบ
เชื่อ
โอ้ยขมๆจังหน่อยเนาะใส่ขี้เพียมัน
โอ้ย เจ้าบ่เข้าใจยายมอด อันเปิ้นท่วงนะเปิ้นว่าเจ้าสิมีโชคมีลาภคือหมายความว่าตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเจ้าสิร่ำสิรวยมีเงินทองใส่หลายๆ
โอ้ยสาธุนะแม่กูหาอยู่ทุกวันนี่กูก็หาเงินได้เลยนะ
โชคมาพร้อมกันสองเท้า
โอ้มันมาสองเท่า
มาให้เจ้าได้สองเท้าพร้อมกันเลย
พร้อมกันเลย เท่าหนึ่งอยู่ตรงไหน
เท้าหนึ่งจะมากกหู
โอ้โหอีกเท่าหนึ่งเลย
เท้าหนึ่งมาจูบปาก
มา <laughs> มันคือที่โชคดีแห้งแต่กูแม่
ที่ฟังหมอลำตี
คือว่าเนี่ยเขาได้ยินแต่อียงว่ามันตายมันตายกับมาถามเขานะ
นี่นะอียงอะไรเนี่ย
ใจล่ะ ห่วย
ยืนอยู่นี่เด้มึงมาเบิ่งติ
โอ้ยกูว่ามันขี่กันขากยืน
เจ้ย
ตาไปเฮ็ดหยังกูละลอน
ขี่กันขากจากไหนมันเบิ่งเจ้าของนั่นที่ล่ะ
มันเป็นอะไร
โอ้กูว่ามันฮวกอีอุ้ม
มื้อนี้สิรับให้พี่ให้น้องฟัง
ลำเลืองเด้อ
ลำเลืองนั่นล่ะ นางเอกออกมาแล้ว
ใช้ไผนางเอก
เอาก็คอยนี่เด้
ว้าย
โอ้ย
ก็นางเอกเป็นจังซี่ก็มั่งหันอย่างนี้ซะเหรอเว้ย
อันว่ากูจะจ้างนี่มันเป็นงานบุญงานกุศลกูนางเอกจะมาเถ่าปันนี่กูจะจ้างบ่น้องบัดนี่เนาะ
เอา สิจ้าง นางเอกบ่ทันเกิด
โอ
นี่นางเอกอยู่ใน
้
โอ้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 
ท้องนี่
โอ้
งานนี่เป็นงานบวชด้วยนะ
บวชผู้ใด
บวชบักอื้อ บักอื้อนี่มันลูกบักต้น บักต้นนี่มันหลานเขาอีเคีย
พี่น้องกันก็บอกทั่วฝักเง่าบ่
บ่บักน้ำมันนี่ ว้าย
มือใดมือบุญ
เมื่อบุญก็มืองานนั่นน่ะ
งานมึงมือใดล่ะ
งานมือกินข้าวปุ้นนั่น
พอดีละขันสิรับให้ฟัง สิจ้างบ่
สีจ้าง
สิจ้าง
สีจ้าง
สิจำบ่
สีจำ
หลายแบบไหน
จำเรียบเลย
จำ ตกลงสิล่ำให้ฟังมื้อนี้สิล่ำเรื่องนางอรพิม
เอา
นางอรพิม
นางอรพิมยังบ่ทันเกิด
บ่เอาบ่เอาบ่เอาเรื่องนี้บ่เอา
มาเอาเรื่องอรพิมจะเอานั่งหยังเรื่องหยัง
เอาเรื่องนี้เอาเรื่องนี้
เรื่องไหนเรื่องไหน
ลูกผู้ชายไม้ตะพด กูมักพระเอกว่ะ
อันนั้นมันละครทีวี
อันนั้นมันละคร
บ่
อันนี้ลำเรื่องนั้นเป็นนิทานโบราณเด้
เด้
เป็นศิลปะภาคพื้นอีสาน
เอาก่อนจะลำจะมีการจ่ายผญา
มีก่อนจ่ายผญา
เอ้ยเสื้อบักเน่ามันยังสมขมในนั้นคือเพียแก้วหยอดวีลงใส่แล้วคือหวานจ่อยอร่อยคอพี่น้องเอ้ยนั่น
นั่นสิ
เอาฟังลำ
โอ้นอนางเอ้ยมาคือห่อนใช่แล้วเนาะมือนี่นางเอ้ย
เอาหมอแค้นมา
กูใจน้ำแม่พญา โอ้ย
โอ้ย
พี่หมอลำ
เฮ็ดหยังก็บ่ถือตาคนเนาะกูเอ้ย
บุญเอ้ยบุญพลาเคยสร้างสร้างบ่เป็นหนทางพอให้อายได้เที่ยวตาย สร้างมีบาปมาแลนเห็นสร้างมีเวรมาแลนตอง ทำให้น้อง แม่นหางสายแท่น้อ นาง ละนา ละนา
โอ้ยลำพอเว้ย
ได้ตัวนางเอกไป
ละเด็กอ่อนซ้อนมาแล้วผู้ฟังก่อนท่อนเข้าคู่ผู้มีสู่นางเว้าบ่เงา ห่วงอยากนอน
อืม
มาอ่อนซ้อนนักลองผู้ยืนจองอยู่กับไม้ไผ่ผู้มีแฟนคุยดอกอยู่น้ำทาง ตาย ให้มองตามาพี่สาวผู้ดีอยู่ทางลุมยาสะหัวยุ่ม ยุ่มให้มองหน้าแต่ผู้ลำซ้ำว่าเป็นนักร้องน้องบ่อยากมาสนบ่รู้ตนพี่ชายแงนเอ็นกาย ออกมาอยู่ บาดเทือน้องเอาผัวกะสิมาแถมเหล่าวันวิวาสิมาซอย บาดเทือลำรวยรวยคันบ่ได้สวยเหล่ากะยังสิได้ แม่นซอยลำละน้อ นาง แฟนแฟน เอ่ย เที่ยงน้ำหยังขังน้ำคอคือกระท่อบ่มวนปาก
อืม
ขอฝากความหักไว้น้ำเจ้าคู่สุคน ข้าน้อยขอสมมุติน้ำแทนตัวไปในเรื่อง
โอ้ย
ข้าน้อยในน้ำแล้วว่ายายแสนสี
โอ้ยอย่าว่าข้าน้อยเถิด
มี
ว่าจะได้สั่น
เอ้า คือว่าข้าเฒ่าเอง
แต่ยังว่าสมมุติ
เอามุดก็มุดละ
ข้าน้อยซื้อยายแสนสีมีลูกมาหลายปีแต่บ่มีผัวสอน
ยายแสงสี
เอา
อืม
เดี๋ยวนี้นอนคืนฝันกระสันแดดดินดาวดาวข้าวเมื่อการกิเลสกลัวผัวสีสอนแมนบ่มีนี่บ่อันเพิ่นว่าอีมาลงพวมผัวบ่มีผัวก็มีลูก
อืม อืม
เออ
คืออยากได้ผัว
อัน
โอ้ย
มีท้องจักเดือนแล้ว
ท้องมีแตะเกิด
โอ้กระแมนอยู่อันลูกนี่ไม่ในท้องนี่มีจักเดือนแล้ว
โอ้20 เดือนแล้ว
โอ้
20 เดือน คนมีท้อง9 เดือนเพิ่นก็คลอดแล้วเพิ่นออกแล้ว
ลูกข่อยนี่มันว่าสิออกโรงเรียนซะก่อนมันจังสิออก
มันก็สิมึนเด้ไผเขาจะเข้าไปสอนมัน
มันสิเข้าโรงเรียนอยู่ในหันพระเอกเดินทางมาพ่อมันจังสิออก
ใช่ละพระเอก
เจ้าอยากเห็นพระเอกบ่
อยากเห็นอยากเห็น
สวยสดงดงามหาบ่มีผู้คือดอก
เอา มันออกมากูอยากเห็นนะ
ถ้าเบิ่งพระเอกสิเดินทางมาพ่อนางเอก
แหมพระเอกจะไหนมาคือลิงส่งเครื่องตะบานเนี่ย
โอ้ย สิมาจ้างหมอลำหรือสิมาเป็นอย่างเด่นหรือสิตาย
นั่น อันหมอลำหาเรื่องต่อก่อนเด้อครับเป็นจัง
เอาจังสี่ซะ
มาว่าแล้ว
เอาจังไง
อันขั้นพระเอกผู้นี้อย่าเอานางเอกผู้นั้นต่อไป เอานางเอกผู้นี้ซะ
ผู้ใด
ไหนล่ะ
โอ้สมกันอยู่เด้อคันว่ากัน
ใส่เสียสีชมพูนี่บ่
บ่แล้วปอดย่อๆอยู่หันไปใส่หมวกกันไป
โอ้ย ให้กูตายสักคนเถอะเว้ย จะได้ก็ได้ ให้แน่กว่าเก่าบ่พี่น้อง บ่ปันใดเว้ย
เอาล้ำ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 แต่ก็เจ้าจังสิจักเสียง ไม่หยังหัน
สิตาย
ตายได้ไหม
โอ้ย ละแม่เอ๋ยแม่
โอ้ย
เท่าปันนี้ยังเอิ้นหาแม่อยู่
เอาก่อนลำ ก่อนลำ
โอ้ย
ละพ่อเอ๋ยพ่อ
เนี่ยออกจากแม่ไปหาพ่อละบาด
แค่ลูกกระเทาซ้ำนี่พ่อสิบ่ได้ค้อนสมอหนึ่งมาที
เอาพ่อกูก็ตายพ่อแม่มึงเงินดิ
นั่น เอาละงานกูจะห่างให้กูได้จ้างนะ
ยื้อบ่ได้เหรอ
โอ้
เอาละแม่เอ๋ยแม่ แม่ผมเอ๋ย ละพ่อผมเอ๋ยบ่เป็นพ่อผู้อื่นหรอก
โอ้ บอกแต่แนวแมนเนาะ
แล้วเสียงหวานหวานกระว่านกอง นี่และเสียงแหลมทองพวกพี่น้องจำได้บ่
แม่นฟักใส่ไหมากก็จำได้อันนาคือลิง
ละผู้ใจจด โอ้ยกูจะ เหยียบแขวเลย
คนยังมาคือกระดอกกระเจีย
คืออย่าง
เบิดประเทศไทยคือมีคนเดียวนี่แหละ
เอากับแม่มึงเดี๋ยวผู้หนึ่งคือ
เอาแม่กูตายแล้ว
พ่อกูก็ตาย
อ๋อพ่องตาย
เอา เสียงหวานหวานกับว่านกองนี่คือเสียงแหลมทองพวกพี่น้องจำได้บ่ ผู้ใจจดใจจอคงจะพ่อจะได้แหลมทองน้อยคอยผู้เดิม
โอ้ยใส่ส่งไม่ดากพระเอกมาแขนอันตันดีแท้ปะ กูสิบ่กินสมต้นนี่จักเถอะ
ไปอย่าง
มาคือสมต้นแห้งโพด
ใส่เอาพริกหน่วยมาให้แม่มึงกินรส เอามาประจำตั้งตะเริ่มตั้งคณะเสียงอีสาน
เออไม่ยังนอกบาดเนี่ย
เดี๋ยว เอาพี่น้องเบิ่งนะบ่
โอ้ย
เบิ่งลิงงมหอย
บ่เป็นตาได้กินดอก
กูเฮ็ดไปจังได้เย้ก็มีแต่แนวว่าคือ เอาล่ะผู้จัดการเศร้าขาเนาะ ผู้จัดการเศร้าขาเนาะ ได้หักหอมเออเอยเออเอย
อืม
ทอมเหลียง
ว่า
แต่
มันเป็ดแค่นบอกหอยวะ เออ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 
เอาแต่เสียงบ่ท่านรุง แต่ค่าตัวบ่ท่านสูงจนฟุงดอกมีซื้อ
มันใช่เหรอมันใช่เหรอ
เอาแม่นกน้อยก็นับถือ พวกแฟนแฟนเอ้ยก็ยกย่องแหลมทองเยี่ยมยอดนิยม ว่ามึงจะยิ้มเลย
ไอ้ละยิ้มใส่
อีเสียไล่ๆนี่แหละ กูละเมียได้เนี่ยยิ้มมาใส่กู
มึงจะได้พ่อเนื้อคู่อีกแล้วมื้อนี้ ว่าย่างน้ำกันเลยกูว่ามันขึ้นมาจากโขงพุ่นแล้วล่ะ
ในขณะนี้นางเอกกำลังออกลีลาอยู่ข้างล่าง
ว่าดีใจหลายหาจกมึงเอ้ย จะว่าดีใจเองบักเสียไล่กับพ่อบักเสียไล่วัน
เอาตัวประกอบก็
ฮอดใส่พวกก่อนล่ำกูวัน
เอามันบ่ต้องล่ำหรอกว่าพี่รถ
เอาพี่บ่หันลงแม่บ่ไปแม่มันได้บ่หันลงพี่แหลมทอง ละยังบ่ตายยังบ่ลมแฟนแฟนจมถามหาความเมตตาของแฟนแฟนเออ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 ต่างแดนยังหลายล้น
ว่ามันหมอก็ต้มฟดไว้
เอาในกระมวลแหลมยังปืมบ่ขอลืมประคุณทานและขอเสนอผลงานเสียงอีสานเด้อพี่น้องแหลมทองน้อมขอพระคุณบุญเนามีเออเออเออขอเออเออเออแฟนแฟนเออเออเออ
ตบมือสวดๆให้เราเนี่ยพี่น้อง
จ้างอยู่ดอกกูจ้างอยู่ดอก จ้างไปรับอยู่กลางป่าอ้อยบ้านกูคนละ
แหลมเอ้ย
เออ
เสียใจเด้อมึงบัดเนี่ย
ไปยัง
ง่ายมาหากูแล้ว
เอาขน้อยเองให้น้ำแล้วว่า ห่วย กูซื้อวางไหน
เอาถ้าไปยังมาทับปากิ
เข้าปากี
ถ้าปากิ
เอา ลำเลียงไหน
เอาละพิมพ์
เอาว่ามันลำเลียงใครลูกเขย
พ่อแม่
มาแม่นบ่
อันนั้นมัน
เอา
ละคร
ยายจ๋า
อะไรสิ
เป็นหนังเจ้า เป็นจังไดคือส่งแปลกแท้ท้องสีแตกบ่เจ้าให้จ่าเว้าต่อลูกเขยเบิ่งดู
เดี๋ยว
แมวอ่ะ
ให้เป็นลูกเขย
เอานี่ลูกเขยนี่แม่เฒ่า
นั่นลูกเขย
แม่น
นี่แม่เฒ่า
แม่น
ลูกเขยยังไงเฒ่าก็ไม่เฒ่า
จะเบาเด้อ
เอ๊ะ
ยังมาดูถูกกันนะเนี่ยเมื่อคืนก็นอนแล้วกันอยู่นี่
จะ
โอ้ยก็ได้
เอาข่อยบ่มีผัวเนาะ
เลยเป็นไหนใกล้ที่คลอดไปละแม่
ข่อยก็เก็บในของในพระคำสิบประสู
อันนั่งเฮี้ยงกันแห่งคือบาดเนี่ย
เดี๋ยวนี้สิข่อยสิออกลูกน้อยจริงแท้แน่นอนไปเอาหมอตำแย
คือหยังบาดเนี่ย
ฮะ
มาไปเอาหมอตำแยข่อยสิเจ็บแล้วว่าไหวแล้ว
ท้องเจ็บแล้วแม่นบ่ ไปเอาหมอเดี๋ยวนี้
หมอ
เอาเรื่องนี้มีหมอด้วยเหรอ
มีหมอด้วย
ห่วยหมอมาแต่ไสนอ หมอจังไหนมาคือเป็ดถือค้อนแท้บัดเนี่ย
เบิ่งกันเด้อบาดเนี่ยพี่น้องเลย
อันคันสิเป็นจังสิกูขอลานะกูบ่จ้างแล้วนะกูจะไปจ้างหนังกูดอก
เอาเบิ่งให้มันจบก่อนปะ
กูจะไปเอาหนังดอกกู
อัน
โอ้ย
เดี๋ยวห้อยเอาเด้อตัวไผตัวมันเด้อ
เอา แม่นว่าล่ะ
นะ
เอาไปเจ้าเอาแบบ
อัน
ผู้ใดเป็นหยัง
นั่น
โอ้ยบ่มีผู้ใดเป็นหนังยายนี่เป็นสิ้น
นั่น แม่นผู้ใดล่ะ
หมอมาแล้ว
โอ้
หมอจากไหนมาคือแมงมุมเนี่ย
หาเบ้าคอยว่าหลายขาปานนั่นเด้อ
หมอมาแต่ใสล่ะ
มาจะโรคพยาบาลน้องไข้นี่ล่ะ
โอ้ย โรงพยาบาลหนองคายเนี่ย
จ้า
โอ้ยยายจ้าเงาหลาย มีหลายคนบ่
หมอน่ะ
เออ
หลายอยู่แต่ว่าเป็นแบบไข่นี่ผู้เดียว
เจ้ามีผัวบ่
ไว้กับเบิ่งสภาพแม่ไผเสียวไผเป็นเมีย
บ่มีผู้ขึ้นจากได้แล้วบ่
คืนมันก็บ่ได้สิแตกกับเขาหรอก
โอ้เจ้ามากับไผมาผู้เดียวเนี่ย
ว่าผู้เดียวนะผู้ดีเว้นข่อยยังมือขึ้นน่ะ
โอ้เป็นแม่เจ้า
โอ้
โอ้อยู่โรง
ว่ามันอีเสียไล่พามาที่สนอง
จะได้
โอ้ยอยู่โรงพยาบาลหนองคายนี่ล่ะติ
เป้าดิผู้ซอยข่อยต้น
พี่
เออเดี๋ยวอันคุณหมอ
นี่
เคยฉีดยาคนป่วยวะ
โอ้ยฉีดยาบ่ต้องห่วงเลยจับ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 ได้หรอก
ฉีดยาแล้วก็เสียบเดียวเดียว
เสียบเดียวเดียวบ่ได้มันแข็งมัน สั่น
แต่มันสั่น
โอ้
คันจับนี่ข่อยมากคือดอก
เดี๋ยวอันเคยทำคลอดปะ
ว่ายมือว่านนี่ไปเฮ็ดคลอด8 คน
โอ้
โอ้อยู่ดีสบาย
ตายเบิด มื้อนี้ข่อยก็ถือกินทูบอยู่มื้อนี้
นี่ไปไหนเลย
ไปออกท่าบ่อพุ่นดอก
ว่าย บ่ต้อง
ไปยังท่าบ่อนั่นน่ะ
ไปออกลูก
มาออกอยู่นี่ล่ะ
หมอไปมาแล้ว
ไหนไหนหมอกมาแล้วบ่ต้องไปมันเสียค่ารถ
มั่นใจบ่
โอ้ยแบกประหลาดลำบูบูปะรถ
ไม่ยังอ่ะ
ลิ้นกับขีข้างได้กัน
เอาปอบ
มันบ่เป็นผัวเป็นเมีย
แม่เฒ่าคอยแม่เฒ่าคอย
อันนี้แม่เฒ่าอันนั้นลูกเขย
คือสนิทกันแท้
เว้ย
เอ้าแม่เฒ่ากับลูกเขยมันสิแปลกเฮ็ดหยังล่ะ
เมียอยู่ในท้องนี่แต่มาเฝ้าเอาเมียแต่เนี่ย
อุ้ยเมียออกมากับผัวตายพอดีแม่นวะ
คือสิตายอยู่เนี่ย
ตายก็มันเฒ่าไปแห้งแล้วนั่งลง
จ้าจ้าจ้า จ้าจ้า
เอา ว้าย
หมอยังขึ้น